เราคือบุษบา เป็นฝ่ายจัดซื้อที่หาอุปกรณ์เพิ่มความปลอดภัยเวลาก่อสร้างหรือซ่อมบำรุง และกั้นพื้นที่ส่วนบุคคล เราหาหลายสิ่งหลายอย่างหลายที่ก็ยังไม่ถูกใจ จนมาเจอที่นี่ ร้านไทยจราจรที่จำหน่ายอุปกรณ์จราจรแบบครบวงจร มีของพร้อมส่งไม่ต้องรอสินค้านาน และนั่นก็คือเทปกั้นเขตหรือยูโรเทปนั่นเอง มีให้เลือกถึง 2 สี คือสีแดงขาวและสีเหลืองดำ เป็นวัสดุ PVC อย่างดี ทนแดด ทนฝน กันน้ำ ใช้งานได้ทุกสภาพอากาศ ไม่ฉีกขาดง่าย ส่งฟรี ส่งทุกวัน ไม่จำกัดจำนวน ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ยอดสั่งซื้อ 499 บาท มั่นใจหายห่วง ทางเรามีให้คำปรึกษาแนะนำสินค้าทั้งก่อนและหลังการขาย หรือต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถเข้ามาได้ที่ www.trafficthai.com ได้เลยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ Facebook Page กด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าและการบริการใหม่ๆจากร้านไทยจราจรนะคะ